ทางโหดซะเหลือเกินครับพี่น้อง สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับ เอาเบือน โอ้ ทางสุดโหดครับ เปิดบ่อหินไหมครับ หลังจากที่ฝนตกไปหลายมือครับ ลงบ่อหินครับ ทาง สุดยอดแห่งความโหดเลยครับ เอา ไปมาแล้วครับ หน้าฝนยังสิแหละครับพี่น้องยากแน่ ยากแน่ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ ว่าเดายาก <laughs> หินลูกลังสวยๆครับ เอาเต็มแล้วครับพี่น้อง ทางสุดโหดเอา ชูขั้นหนาไปเลย เอาผ่าน ฝนก็ตกดีครับ หยุดมาหลายมือ บ่ได้มาถ่ายคลิปหลายมือแล้วครับ ยากนำแต่ฝน เอาฝนออกแล้วพายุออกแล้วก็ ออกหาเงินนะครับ ยากแน่ยากน้อยก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับดันเฮ็ด ดันเฮ็ดสู่ไป ให้มันแล้วการแล้วงาน ผู้เพิ่นอยากได้เพิ่นก็โทรเขียวอยู่ซุมือครับ สิได้หินมาให้บ่ เพิ่นก็ย้านแต่บ่ได้ครับ เบิ่งครับความลำบาก ออกบ่ก็ยากครับพี่น้องก็เหงายากยากแน่ก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ เพิ่นอยากได้ก็ยากแน่ก็ต้องดันเฮ็ดให้เพิ่นให้มันได้ล่ะครับ ออกบ่ยากแน่ก็อดเอา เอาเต็มแล้ว โอ้มีแต่คันแรงๆครับ คันใดบ่แรงนี่ไปบ่ได้ เอาถอยมา ดีแน่จักหน่อยพื้นล่างมันเป็นหินครับ มันก็สิหนืดๆแน่จักหน่อย รถบ่แรงเครื่องบ่ใหญ่ก็ ยากอยู่แหละครับพี่น้อง <laughs> ต้องรถพร้อมอีหลีแหละครับแล่นงานหน้าฝน ถึงจะถึงจะไปน้ำหมู่ได้ รถบ่แรงก็สิมาค่าตันทางหมู่นี่ก็ยากอีกครับ ค่าแต่แต่งทางให้คันเดียวอยู่นี่มันก็ ยากอยู่ ต้องรถพร้อมอีหลีสภาพดีอีหลีพู้นล่ะครับ จังสิแล่นงานหน้าฝนได้ บ่ซั้นก็เดี๋ยวห้างกลางทาง โดนๆออกมาแล่นงานห้างกลางทางเมียก็สิจมก็สิว่าอีกด่าอีก โอ้ว่ากันไปนะเนาะ หินบ่เลิกครับพี่น้อง ต้องเปิดหน้าดินออกก่อน หินบางๆ โอ้ห้าสิบหกสิบเซน เอา เห็นแล้ว โอ้ ไปไป โอ้ ยังบ่ละเนี่ย <laughs> เอาหน้าฝนยากเนี่ย ดันใส่กัน ทางสุดโหดครับ ขั้นหนาไถไปเลย เปิดนาออกครับ เปิดนาเอาหินลูกลัง หินลูกลังก็บ่เลิกหรอกครับว่าง ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเซนประมาณนี้แหละครับ ขูดเอาหินแล้วก็ต้องแต่งหน้าให้เพิ่นคือเก่าครับ เอาหน้าดินลงไว้คือเก่าแต่งให้งาม ให้เจ้าของหน้าเพิ่นได้ย่อง ให้เพิ่นได้คิดฮอด เจ้าปีหน้าปีในเพิ่นมีหม่องให้เอาอีกก็มาเอาอีกคือเก่าแล้วครับ แต่งให้เพิ่นงามๆ ไปถึงแล้วไป ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไว้ด้วยนะครับเด้อ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ